กลับมาอีกครั้งกับพวกเรา วง Room ห้าศูนย์หกถนนยิงเป้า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  นะครับ สวัสดีชาวโซเชียลเน็ตเวิร์กทุกท่านนะครับ วันนี้พวกเราวง
Room ห้าศูนย์หก ถนนยิงเป้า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 
ก็พวกเราเป็นวงที่เพิ่งตั้งมาเมื่อ สองถึงสาม นาทีตะกี้นี่เองนะครับ ก็ไม่มีอะไรทำ ตอนนี้ก็เวลาประมาณตีหนึ่งนะครับ ตีหนึ่งกว่าๆนิดนึง
ครับ Lazy Song ครับ ของบรูโน่มาครับทำบรูโน่ไม่มาแล้วครับ เจสันมาครับ เจสันไม่มาแล้วครับมาครับเจสันมาครับโอเคครับ
แฟนคลับเนี่ยแฟนคลับน่ารักเนี่ยคนนี้เนี่ย
เริ่มเลยครับเอาเริ่มเลยไป
คนดูอ่ะ
แอบดูทุกครั้งเลยดิ
ก็ วันนี้พวกเราก็ย้ายแคมป์กันอีกแล้วนะครับ พวกเราย้ายแคมป์มาอยู่ที่
เรือครับจังหวัดเลยครับ
จริงๆไม่ได้ไปภูเรือไม่ได้ไปขอคออะไรนะครับ ก็อยู่ในห้อง ห้าศูนย์หก เนี่ยแหละครับ คือมีบ้าตัวหนึ่งเขาอยาก ตั้งเต็นท์ในห้องก็ปล่อยเขาไป
กูบอกแล้วไอ้ต้องอย่ากลาง
ไอ้สองนี่
มึงนั่นแหละ เออ
นักร้อง กิติมศักดิ์ครับ เขาคือดาวเอกภูมิศาสตร์ปีสี่ ลีดมือครับ เป็นที่โชคดีอย่างยิ่งที่ได้ทำการ featuring ด้วยกัน
นี้นะครับพวกเราก็ยังคงไม่นอนเหมือนเดิมครับตีสองสามสิบสองนาที ครับพวกเราก็ พร้อมที่จะขับกล่อมบทเพลงให้กับ ผู้ที่ยังไม่นอนหลับในค่ำคืนนี้นะครับ
อ่าก็กลับมาพบกับพวกเราอีกครั้งครับวง
Room ห้าศูนย์หกถนนยิงเป้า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 
สองครับ
ครับวันนี้เราก็จะมาอัดเพลงนะฮะ ครั้งสุดท้ายนะฮะที่ เราจะได้อยู่ที่คณะอักษรศาสตร์นะครับภาควิชาภูมิศาสตร์นะครับ
เพราะว่าเราก็เป็นบัณฑิตไปแล้วนะ
เพราะหลังจากนี้เราก็ ต่างก็มีเส้นทางเดินของตัวเองนะฮะที่ต้องออกไปเผชิญโลกภายนอก
ก็ไม่รู้ว่า
และไม่รู้ว่าอนาคตเราจะได้มาพบกันอีกหรือเปล่าดังนั้นเราก็ จะมาสร้างความทรงจำ
แบบไร้สาระเหมือนเดิม
ไร้สาระเหมือนเดิมครับ เชิญรับชมรับฟังได้ณบัดนี้ครับ
กับเพลงอะไร
ขอบคุณที่รักกันครับ
ครับ One two three
สิ่งที่ดีที่สุด ในชีวิต ในวันที่ฉันล้มอยู่ ไม่มีหนึ่งใจของเธอ ฝันคงจบหลายสิ่งที่ดีคงหมด หากได้เจอ กำลังใจที่ยิ่งใหญ่ ไม่ลืมได้เลย ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา ถาโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ว่าไม่พอแต่ขอทำให้ดีที่สุด สักวันหนึ่งฉันอาจต้องล้มลง ให้เธอรู้ แต่ถ้าเธอไปด้วยกันอยู่ ก็ไม่หวั่นกลัวเท่าไร บางอย่างฉันอาจไม่เคยพูด เธอออกไป แต่อีกมุมหนึ่งของหัวใจ ไม่เคยพูดเลย ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา ถาโถมเข้ามาใไป ความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร รู้ดีว่าไม่พอ แต่ก็ทำให้ดีที่สุด ในความรัก ที่หาไม่ได้จากที่ไหน จะรักเธอให้มากพอ แต่ก็ทำให้ดีที่สุด
ครับผม
คนที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยปลอบฉัน
ยันอะไรยันนะยันจ๋า
เอา
เอาใหม่
ต่อไปเลย
แต่แรกเลยเอาใหม่เลย
พบกับพวกเราอีกครั้ง วง
Room ห้าศูนย์หกถนนยิงเป้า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 
ครับ
ครับวันนี้เราก็จะมาอัดเพลงนะฮะ เอ่อ ครั้งสุดท้ายนะฮะที่ เราจะได้อยู่ที่คณะอักษรศาสตร์นะฮะภาควิชาภูมิศาสตร์นะครับ
เพราะว่าเราก็เป็นบัณฑิตไปแล้วนะ
ครับเพราะหลังจากนี้เราก็ ต่างก็มีเส้นทางเดินของตัวเองนะฮะที่ต้องออกไปเชิญโลกภายนอก
ก็ไม่รู้ว่า
และไม่รู้ว่าเอ่ออนาคตเราจะได้มาพบกันอีกหรือเปล่าดังนั้นเราก็ จะมาสร้างความทรงจำ
แบบไร้สาระเหมือนเดิม
และจะล่าเหมือนเดิมครับ